เพราะความรักคือความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจตัวเองได้ เราจะเข้าใจคนรักของเรา ความเข้าใจมันไม่ใช่การยอมหรือการเงียบ แต่มันคือการที่เราไม่เมินเฉยความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเรายอมรับความรู้สึกของตัวเองได้ เราจะกล้าบอกความรู้สึก กล้าบอกความต้องการของเรากับคนรักของเรา มันจะไม่ใช่การเก็บ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก แล้วก็มานั่งหวาดระแวงกันว่า อะไรทำได้ไม่ได้ อะไรทำแล้วจะถูกใจไม่ถูกใจ เกรงไปหมด พอเราไม่สบายใจไม่สบายตัว เราก็จะทำอะไรผิดแปลก เกิดเป็นความกังวล ความเครียด ความคิดไปเอง และสุดท้ายแตกหักทั้งที่ยังรักกัน แต่ถ้าเราจริงใจกับตัวเอง จริงใจกับความรู้สึกตัวเอง กล้าบอกความต้องการของเรากับเขา เราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ให้กับเขาเช่นกัน เราจะอยากเข้าอกเข้าใจเขา เราจะอยากรับฟังความต้องการของเขา รับฟังความเห็นจากเขา และเราก็จะมีพื้นที่ให้กับความแตกต่างของเราทั้งสอง เพื่อที่เราสองคนจะได้ปรับให้มันลงตัว ลงล็อกพอดีกับคู่ของเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ทางออกมันจะเป็นเพื่อผลประโยชน์สำหรับทั้งสองฝ่ายเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเอาชนะ มันจะไม่มีทางจบ และเพราะจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างคือเรา ดังนั้นวางการตัดสิน วางการแปะป้ายตัวเองลง แล้วใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ จริงใจกับตัวเอง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แล้วเราจะเข้าใจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราจะเข้าใจคนรักของเรา แล้วการใช้ชีวิตคู่มันก็จะเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ เต็มไปด้วยความสบายใจ เพราะคนรักของเราคืออีกครึ่งหนึ่งของเรา ที่เราจะเดินจับมือไปด้วยกันจนสุดทาง